สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยออมสินนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่16นะครับเดือน7 2565นะครับผม สำหรับแนวทางหวยออมสินนะครับในคลิปนี้ผมก็ลงเป็นงวดที่2นะครับพี่ๆงวดแรกก็คืองวดวันที่1นะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลของงวดวันที่1ก่อนนะครับพี่ๆก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่16นะครับ ผลที่ออกนะครับ344กับ19นะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับตัวเด่นกับตัววิ่งรูดเนี่ยสลับกันนะครับพี่ๆเนาะนะครับแต่ถ้าใครชอบ4ถ้าเอา4วิ่งรูดก็น่าจะเข้านะครับตรงๆนะครับ44นะครับ3มาเป็นตัวเด่นซะงั้นนะครับผมก็ดูผมนะครับเนี่ย มันมาถูกทางแล้วนะครับพี่ๆแต่ใครจะไปคิดว่าจะมาเบิ้ลเนี่ยผมเน้นก็43นะครับเน้นไป43ออก44นะครับพี่ๆ3ตัวก็304ออก344นะครับผม ก็ถือว่าในวันนี้ตัวเด่นตัววิ่งรูดก็ถือว่ามานะครับเนาะแต่แค่อยู่สลับตำแหน่งนะครับ สลับแนวทางที่ผมวางไว้ตัวเด่นวิ่งรูดนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับถ้าเกิดใครเอาตัวเด่นนะครับตัวเด่นไปวิ่งรูดนะครับผม ก็สำหรับนะครับแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยทุกครั้งนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับแนวทางใจ ตรงกันนะครับก็ค่อยตามนะครับพี่ๆถ้าไม่ชอบหรือว่ายังไงก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้นะครับผม ก็เรามารอลุ้นกันนะครับว่าในงวดที่2เนาะว่าเราจะเดินดีหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางหวยออมสินนะครับ ตัวเด่นที่ผมจะวางไว้นะครับเลขตารางนะครับพี่ๆก็จะมี4นะครับผม มี6มี8มี5มี3นะครับพี่ๆมี6มี5มี4มี8มี3นะครับ สำหรับนะครับในเด่นชุดเด่น2ตัวนะครับ ก็จะมีนะครับพี่ๆ63นะครับผม64 65 86 43 45 84 แล้วก็83นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับแนวทางนะครับ ก็นะครับผมสลับตัวเด่น3ตัวนะครับที่ผมจะให้ไปในงวดนี้นะครับ3ชุดนะครับผมก็จะมี543นะครับ86นะครับ864นะครับผม864นะครับแล้วก็645นะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเห็นแบบนี้แล้วนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าผมจะให้ตัววิ่งรูดตัวไหนนะครับสำหรับในงวดนี้ นะครับ ก็สำหรับตัวเด่นนะครับตัวเด่นวิ่งรูดในงวดนี้ที่นะครับที่ เด่นสุดนะครับในสูตรคำนวณนะครับพี่ๆก็จะมีนะครับก็จะมี4แล้วก็6นะครับพี่ๆ4แล้วก็6นะครับ4แล้วก็6ตัววิ่งรูดที่ผมจะให้ไปนะครับเด่นนี่ผมให้ไปที่4นะครับพี่ๆตัววิ่งรูดนี้ผมให้ไปที่6นะครับนี่เลยนะครับถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทาง หวยออมสินนะครับผม ก็สำหรับนะครับตัวที่ เด่นและผมชอบนะครับในสูตรนี้นะครับผมให้ไปที่64 83นะครับ43 65นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวที่ผมชอบเลยนะครับพี่ ที่ผมชอบเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ645นะครับพี่ๆ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับแนวทางไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผม อันนี้รอผลนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ขอให้มีโชคทั้งแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็แนวทางเนาะหวยออมสินนะครับผมส่วนแนวทางเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมจะ จุดนะครับก็จะจุดแล้วก็จะลงให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับก็ฝากไว้พิจารณาเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ